หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำพอร้องได้บ่ ก็ตอบไปพอได้อยู่พ่อแต่ก็บ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้ดีไซน์กับข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำครับ พี่น้องเห็นผมขึ้นต้นมาแบบนี้ ด้วยเนื้อเพลงหอบฝันมาล้างฮ้าน พี่น้องก็ต้องฮู้ว่าผมจะเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยมหัศจรรย์ครับ สาวน้อยมหัศจรรย์ของผมแล้วก็ของใครหลายๆคน มหัศจรรย์ตรงใดวะติ มหัศจรรย์ตรงที่ว่าน้องคนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอายุเพิ่งสิบหกปี เข้ามาในวงการยังไม่ถึงสามเดือนเลยสองเดือนกว่าๆแต่น้องสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้วงการหมอลำเฮาได้เห็น ได้ตื่นตาตื่นใจ ในสิ่งที่เราคิดว่าเด็กน้อยคนหนึ่งอ่ะทำไมทำได้ขนาดนี้ นี่คือความสามารถบวกกับพรสวรรค์บวกกับความน่ารักของน้องล้วนๆเลยครับ ไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในตอนนี้ แฟนคลับของน้องขึ้นหลายคักเฮาก็เห็นได้ว่าเบิ่งจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ไสไปปิดวิกอยู่ไสเต็มทุกที่ เต็มแบบบ่ต้องสงสัย เต็มจริงๆ เต็มแบบไม่สะกดจิต อ่าผมมักสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างหนึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงจัดเต็มตลอด ไม่ดูถูกคนดู สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ไสเพิ่นจัดใหญ่จัดเต็ม แล้วก็ตั้งใจแสดงออกมาได้เต็มที่ทุกงาน อืมคุ้มอีหลีสำหรับผู้จัดที่จ้างสาวน้อยในช่วงนี้ เอาพี่น้องคนไหนเนาะพี่น้องเนาะผู้จัดคนไหนที่เคยคิดว่าเจ้าของจัดหมอลำแล้วเจ๊ง คุณลองจัดสาวน้อยเบิงบอคุณลองเอาสาวน้อยไปลงเบิงบอคุณจะไม่ขาดทุนแน่นอน มีแต่ใดกับใดครับพี่น้อง นี่แหละ ต้องยกความดีความชอบให้บอสโจเลยผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาถึงจุดนี้ได้ถือว่าเก่งมาก มื้อนี้ผมก็จะมาเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร เปิดรายได้อุ๋งอิ๋งหน่อยสิ อุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงการเพลงเนี่ยสองเดือน เข้ามาในวงการหมอลำแค่สองเดือน น้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็คือประกาศสร้างบ้านแล้ว เริ่มสร้างบ้านแล้วพี่น้อง บ้านมันเป็นหลังน้อยๆเด้อพี่น้องว่ามันคฤหาสน์หลังบอกใหญ่ ราคาสองล้านแปดแสนบาท เอาพี่น้องคิดว่าเด็กน้อยคนหนึ่งอายุแค่สิบหกปี ที่เดินตามความฝันเจ้าของจนมาฮอดมื้อนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวแล้ว นั่นก็คือว่าสามารถที่จะสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้ เก่งอีหลี สมัยเฮ้าหน่อยๆแล้วพี่น้องสิบห้า สิบหกปี ผมยังแลนเล่นอยู่กับหมู่อยู่เลย ยังมักเที่ยวมักกินมักม่วนอยู่เลย แต่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยพิเศษตรงใด เขาเอิ่นว่า มหัศจรรย์ตรงใด มหัศจรรย์ตรงนี้แหละ ที่สามารถดูแลพ่อแม่ได้ตั้งแต่อายุ สิบหก ปี เอาพี่น้อง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเป็นเรื่องจริง เอาล่ะเขามาเว้าถึงแนวว่ารายได้ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย คืนละกี่บาท เอ้าพี่น้องลองคิดว่า เห็นจากมาลัยของน้องเนาะแต่ละคืน มาลัยหลักหมื่นหลักแสน เหยียบแสนทุกคืน บางคืนก็มากกว่าแสน พี่น้องครับ เฮ็ดให้เห็นเลยว่า น้องคนนี้เขาเอิ่นว่าบ่ได้ฟลุกแหมสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็คือว่าไม่ได้ฟลุกนะพี่น้อง ไม่ได้สะกดจิตนะ นี่คือความจริงนะ บ่เชื่อไปเบิ่งได้เลยหน้าเวที ยิ่งนี่วันที่หกเมษายน สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นจะมาที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ผมกับคุยกับพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่พ่อใหญ่คำผานแหมพี่น้อง อันช่อง มังกรอีสานพ่อใหญ่มาหาผมเมื่อกี้นี่ ไปบ่พี่โจ้ว่าสั้น ผมก็ว่าไปครับไปแน่นอน ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีแน่นอน ไปให้กำลังใจบอสโจยมนินทร์กับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอน อืมเพิ่นชวนผมไปเตเว่นผมพี่น้องไปปูสาดแต่สี่โมงว่าสั่นพ่อใหญ่ว่า ผมก็เลยเอาตามนั่นแหละครับพ่อใหญ่ นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เห็นเลยว่า พี่น้องนะเสื้อรถพี่น้องวังสะพุงเนี่ยใกล้ๆบ้านผมเนี่ยก็ตื่นเต้นกับการที่จะอ่าที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมาวันที่หกนี่ ผมเชื่อว่าวันที่หกนี้วิกแตกอีกแน่นอน สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องทำได้ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ทุกมือสร้างเซอร์ไพรส์ทุกมือแล้วผมคิดว่าเซอร์ไพรส์ในอนาคตยังมีอีกเยอะที่เฮายังบ่เห็น ที่เฮายังยังบ่ได้เบิ่ง บอสโจยมนินทร์มีเซอร์ไพรส์ให้เบิ่งแน่นอนพี่น้อง แล้ว มื้อนี้เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่บ้านเวียงคุก จังหวัดหนองคายครับ พี่น้องชาวหนองคายกลับไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับผมผมเชื่อว่าหนองคายมื้อนี้ก็วิกแตกแน่นอน อืม ให้กำลังใจเลยมากมากหลายมากแบบมากแบบว่าต้องสงสัย มากแบบว่าต้องมีขอแม่ เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิบ่มาเว้าบ่เว้าดราม่าแล้วมื้อนี้เฮาสิ เฮาสิเชียร์อย่างเดียวเพราะว่าหยังเฮามักข่อยมักข่อยจ้างถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อถูกลอตเตอรี่ก็สิจ้างคือกันพี่น้อง นี่ล่ะ อืม แล้วนะครับผมอ่าล่าสุดนะครับ เปิดเผยออกมาว่า น้องอุ๋งอิ๋งจะได้ cover เพลงของบอสโจยมนินทร์เพลงของพอโจเนี่ยก็คือเพลงจบแบบบอเท จะได้เบิ่งเร็วๆนี่เนาะพี่น้องเนาะได้ข่าวว่าก่อนสงกรานต์น่าจะเป็นวันที่เจ็ดไหมอ่าผมจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ รอชมได้เลย ผมเชื่อว่าเพลงนี้ จะบ่ผิดหวังแน่นอน ระดับเพลงของบอโจยมนินทร์แต่งโดยคุณเพชรสหรัฐเป็นเพลงที่ดีที่สุดแบบเพลงหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วถ้าได้น้องอุ๋งอิ๋งที่กำลังเป็นกระแสน้องที่น่ารักที่แฟนคลับต่างจับตามองมาขับร้องเนี่ยมา cover เนี่ย ผมเชื่อว่าติดหนึ่งในมาแรงอีกแน่นอน แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่แน่นอน นั่นล่ะพี่น้อง เรามาให้กำลังใจน้องคนนี้ดีกว่า เพราะว่าน้องคนนี้ตั้งแต่มาวันแรกเราก็เห็นว่าเห็นถึงความสามารถของน้อง แต่พอมาถึงวันนี้ผ่านไป 2 เดือนกว่า เราเห็นมากกว่าความสามารถนั่นก็คือความพยายาม ความเอาใจใส่ความฝึกฝนความพัฒนาของน้อง ผมเชื่อว่าอนาคตน้องอุ๋งอิ๋งจะต้องยืนอยู่ในอันดับต้นๆของนักร้องวงการนักร้องลูกทุ่งหมอลำไทยแน่นอน เพราะน้องพัฒนาขึ้นทุกมื้อ แล้วแฟนคลับก็เยอะขึ้นทุกวัน ไม่ว่าน้องจะทำอะไรตอนนี้ก็คือแฟนคลับให้การตอบรับแล้วก็ให้การสนใจน้องมาก เว้ากับสิว่าอวยพี่น้องกับมันมากกับมากอีหลีน้องมีความสามารถน้องเก่ง เออบ่สงสัยบ่จับผิดฮู้แต่ว่าเก่งเห็นความสามารถก็คือจบก็คือมักก็คือจ้าง นี่แหละพี่น้องเนาะเรามาฝากดีกว่า ฝากแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ฝากแฟนคลับบอสโจโยมนินทร์ฝากแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือแฟนคลับหมอลำทั่วประเทศนะครับผม ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง เชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งรับรู้ทุกกำลังใจ แล้วน้องก็เก็บไปพัฒนาตัวเองในสิ่งที่ยังไม่ดี ก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เชื่อได้เลยอนาคตอีกไม่ไกล น้องจะต้องเก่งกว่านี้แน่นอน เพราะได้ครูดีอย่างบอสโจยมนินทร์ คนเก่งมีความสามารถเราต้องสนับสนุน นี่แหละพี่น้องมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอฝากแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะไปฟังเพลงต่อก่อนเมื่อกี้ผมยังร้องบ่จบ เพลงอันหอบฟังมาหลังหอบฝันมาหลังห่านไหมพี่น้อง มากหลายมากคักแล้วก็เลือกเขาซาอายกับมาก เปิดวนอยู่นี่ล่ะกับจบแบบบ่เทบ่โจกับเปิดวนอยู่นี่ล่ะผมบ่ต้องเฮ็ดหยังมือมือนึงนั่งฟังเพลงไปนำเฮ็ดงานไปนำตัดคลิปไปนำผมตัดคลิปมื้อละคลิปสองคลิปผมยังรู้สึกโอ้ยหัวหมุนปานนี้บอสโจยมนินทร์ตัดมื้อละสามสิบ สี่สิบคลิป เก่งอีหลีบอสโจยมนินทร์เป็นต้นแบบให้หลายๆคนเป็นเขาเอิ้นเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน ถ้าผู้ใดอยากเอาดีทางนี้ เบิ่งบอสโจยมนินทร์เป็นตัวอย่างเลยครับ แล้วก็เอาเฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ได้เหมือนเพิ่น ถ้าคุณตั้งใจไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไร ผมเชื่อว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ ที่คิดว่าจะหันมาทำข่าวเกี่ยวกับหมอลำหรือทำคอนเทนต์อะไรก็ช่างนะครับผม ขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผม มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กะจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ